ไป เราออกไปสำรวจกันเถอะ
เฮ้ยผมเจอโรงงานไฟฟ้าว่ะ
ได้เลยได้เลย
เทเอิร์ธไปหายป่วยแล้ว พี่ไปหายป่วยพอดีเลย เฮ้ย
เฮ้ยเสียงอะไรวะตึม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 มา
เสียงสุริยะกำลังจะมาเปล่า ไป
มา
ไปทัวร์กันเถอะ
ทางออกทางไหน
เจอไม้กวาด
เอ้า <laughs> อะไรกันเนี่ย เชิญครับ เฮ้ย นี่บ้านคน
แวะบ้านก่อนแวะบ้านก่อน
เอาบ้านใคร บ้านเอิร์ธเหรอ
ผม
ทำกระทัดรัดแท้วะ
ไม่อยู่แถวๆนี้อะพี่อยู่ไกลมาก
อยู่คนเดียว
ตรงไหน
อยู่คนเดียวโดดโด
อยู่ไกลมากมันไม่ได้อยู่
ไม่รูดไม่
ถ้าเกิดถ้าเกิด
ว่าเดี๋ยวลงไป
พูน
เดินไป ถ้าเกิดเราเดินไปข้างหน้านี้ก็จะถึง
ขอเวลากินก่อนสักหน่อย
เดี๋ยวลงไปข้างใน
เอ้ยเดี๋ยวก่อนทางนี้ป่ะ
เดี๋ยวลงไปนี่
กินอาหารก่อนกินยาสักเม็ด
ว่าเมืองล่าง
เขาเรียกอะไรเนี่ยแต่ตรงนี้เขาเรียกอะไรนะบ่อน้ำมรณะเนี่ย
ใครจอยเยอะแยะจังเลยวะ
ตามทันตาม
อะไร
มาแล้วไอ้เรามาแล้วไอ้เราเมือง
ตาม
เฮ้ย airdrop มาแล้ว
ไหน
ไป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 
ไป airdrop ก่อนนะ
พี่นิด รถไปเลยขับรถไปเลยผมมีอีกคันหนึ่งไปไปไป
ไหน ที โอ ดับเบิลยู อยู่ไหน
จะไปถูกไหมเนี่ย
ไหน ที โอ ดับเบิลยู อยู่ไหน
ไปรอก่อน
ใช่
หนีจากผีหน่อยเสือ อุ้ย ตกใจนะเนี่ย
ไปเลยขึ้นรถเลยไม่ขึ้นรถละ
ทำยังไงพับ ก็พับ พับ พับไงวะ
กด F ที่เบาะทีหนึ่ง
เฮ้ย
โอ้ไปแล้วไปแล้วไปแล้วนั่นแหละนั่นแหละอ่าผมไปเองนะเอาพี่แป๊บขับเลยขับเปล่า
เอาขึ้นขึ้นขึ้น
เดี๋ยวผมขับให้ก็ได้
เอา
เดี๋ยวเดี๋ยวหลุดเดี๋ยวหลุด
มึงแต่ที่จะทำแบบ เปิดประตูหลังได้นะ
<chuckles> ลูกเล่นมันลูกเล่น
รุ่นรุ่นเก่า
จอดจะลงตรงพี่
ได้ได้ได้เดี๋ยวเดี๋ยวผมจะเอาเอารถขึ้นไปข้างบนผมจะปีนรถไง
เฮ้ยมีคนยิงว่ะ
ได้เหรอ
เออ เฮ้ยมีคนนะเว้ย
มีคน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 
เอาไม่เบรกรถเหรอเฮ้ย
โอ้ยล่วงล่วงล่วง โอ้ยเจ็บเลย เจ็บเลย
มีคนปืนปืนขอปืนหน่อยขอปืนหน่อย
ปืนหน่อยปืนหน่อย
ขอปืนหน่อย
มีคนเหรอมีคนยิงเหรอ
เพิ่งได้ยินปังหนึ่งนะ เจ็บป่วยประจำเป็นโรคใจ
ไม่ใช่ผมไม่ใช่ผม
ไม่มีวันจาง
เฮ้ยไม่มีผี
เฮ้ยมีคนมาเคลียร์แล้วเอิร์ธเอิร์ธมีคนมาเคลียร์
มีคน ใช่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 ถอยพี่ถอยถอยถอยแอบแอบ
ไม่ไม่ถอยไม่ถอย
ไม่ใช่ไม่ใช่แอบแอบหาที่แอบ ไม่รู้มันอยู่ไหนเนี่ย
เก็บไปแล้วมั้งนั่นอ่ะ
ใช่เหรอ
พี่นี่ได้ยินประมาณปืนตรงไหน
อ้าว
เฮ้ย
ได้ยินนัดเดียวแถวทางบ้านทางบ้านทางบ้าน
อยู่ตรงไหนในเมืองเหรอ
บ้านไหน
เนี่ยหลังข้างหน้า airdrop เนี่ย
แล้วแล้วพี่ไปดูในกล่องมันมีเก็บไปยัง
ยังไม่ได้ไป
มันเอาของออกออกบางส่วนแล้ว
อ้าวงั้นก็ไปแล้วดิ
อืมน่าจะคิดว่า
เฮ้ย อยู่ไหนวะ
เนี่ยไงมันเปิดแล้วให้เหลือ airdrop อ่ะ
เปิดแล้วไม่มีผีแล้วเกลี้ยงเลย
เออมันเก็บแล้วมันเก็บแล้ว
อยู่ไหนอะมันอยู่ไหนอะ
นุแอบมาเอาเปล่าวะ
ผมไม่เอา
ระวังมันยิงเอานะ
ก็นั่นแหละดิครับต้องระวัง
เหลือแต่อะไรก็ไม่รู้ตู้เซฟ ของดีๆไม่มีเลย
ปืนอะ drop อยู่ข้างนอก
อืมเก็บไปแล้วมีคนเอาไปแล้วมีคนเอาไปแล้ว
มีคนเอาไปแล้ว ฝรั่งตรงนั้นเนี่ยเลย
อืมฝรั่งสองคนนั่นแน่เลย
ฆ่ามัน
ยังไม่ยังไม่ใกล้อีกคนนึงนะที่เข้ามาใหม่อ่ะ
ฆ่ามันฆ่ามันหาตัวให้เจอ
ผมว่าน่าจะเป็นสองคนนั้น
ไม่ไม่ไม่ได้ไม่ได้
เฮ้ยเอิร์ธเอิร์ธต้องต้องสองคนต้องขับรถออก
ผมไปละ ไปที่ trader ละไม่เกี่ยว
เอารถออก
ต้อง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 ขับรถออกให้ให้ให้แบบว่าขับรถผ่านไปอะไรประมาณนั้น
เหมือนคนเหมือนเราไปแล้วใช่ไหม
อ๋อ
อืม
ทีนี้มี เอ็ม อาร์ อี ไหม
มีมี
ขอ เอ็ม อาร์ อี หน่อยแต่ทีนี้ขับรถไปเลยนะขับรถกลับทางโน้นไปเลยเดี๋ยวผมวิ่งไปอีกทางหนึ่งขอ เอ็ม อาร์ อี หน่อยหนึ่งถุงพอโอเค
หลังเนี้ยสงสัยหลังเนี้ยคิดว่ามีไหม
ได้เดี๋ยวผมไปเช็คให้ผมมีปืนกลแป๊บนึงมีเลือดตรงนี้มีเลือดกระโชกเลย
อยู่ข้างล่างเลยนะ
เคลียร์เคลียร์
ไม่มีนะ
ไม่มีไม่มีนิดไป
เอารถใช่ไหม
อ่ารถขับออกทางเดิมถนนทางเดิมเดี๋ยวผมจะไปดูอีกทางหนึ่งคือคือโดนตบไปเลยไม่มีของด้วยอะไรวะ
อะไรมันจะสั่นขนาดนั้นมือเนี่ยฮะเวลาเลงเนี่ย
ติดเหล้าเปล่า
<laughs> เฮ้ยนั่นไง
อืมอืมอืม
นั่นไง
อะไรอะไรอะไร
เสียงปืน
ปืนเดี๋ยวปืนเดี๋ยวปืน
ตรงไหนตรงไหน
เออทางที่ผมวิ่งมาเลยไปเลยไปเลย
ใช่ปะ
ทีละสองทีละสองทีสามทีสี่ทีละใกล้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 เมืองหน้าเมืองหน้าเมืองหน้าเมืองข้างเราเลย
เขามีคนสามป่ะ
ไม่ทราบว่า
ตีไปสามกำลังกินอาหารเลยจะกินอาหารเลยทีดังอีกทีเอออุ้ยใกล้เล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 ยใกล้
อุ้ย
สเตลไว้
มากใกล้มาก
สเตลไว้สเตลไว้
เข้าป่าไปที่เข้าป่าไว้เออนั่นแหละ
สเตลแล้วหาตัวนะ
ได้ผมล็อกไว้ล็อกไว้เรื่อยๆไม่จริงวะ
ที่ยังอยู่ในกลุ่มเดียวกันในในหนังสือ
อยู่
เห็นกันได้ ยังมองเห็นกันได้ปกติใช่ไหม
เนี่ยเนี่ยข้างล่างเลย
โอเคผมกำลังดูรหัสอยู่เนี่ย
แถวนี้แหละแถวนี้ล่างนี่แหละ
รหัสเกี่ยวกับไอ้พวกเนี้ยหนังสือเนี่ย ทำ donation ได้
อุ้ยข้างหน้าเลยเอิร์ธ
นี่แหละนี่แหละหน้าเลยหน้าเลย
อ๋อ เหมือนทอมสัน
หาตัวไม่เจอว่ะ
มาร์กเมืองไว้ได้ไหม
ตรงผมอยู่เลย
นี่ไง อุ้ย
ข้างล่างข้างล่างข้างล่าง ไม่ใช่ตรงนี้ตรงนู้นเลยป่าฝั่งนู้นเลย
mark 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 เลย mark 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 ป่าฝั่งไหน mark เลย
เอ่อเนี่ยหน้าผมไปหน่อยนึงเอง หน้าผมไปหน่อยเดียวเอง
โอเคโอเค
เนี่ยถ้าหันมาทางผมอะเลยผมไปหน่อยนึง
เยี่ยมมาก
ไปไม่ได้ที่โล่งที่
สวดมนต์สวดมนต์
โล่งมากเลยต้องออกซ้ายว่ะ
มันอยู่ในป่าใช่ไหม
อยู่ในป่าฝั่งนู้นเลยเราต้องออกซ้ายตรงนี้มันโล่งไป
ไม่ไม่เล็งปืนแล้ว mark ก่อนได้ปะมันอยู่ป่าฝั่งไหนอะ
นี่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 ตรงนี้ตรงนี้ที่ผมได้ยินนะตรงนี้เลย
H
ที่ปืนใหญ่แล้วเนี่ย
ใหญ่โหดเลยในทีเดียวร่วงอ่ะบอกเลย เฮ้ยเฮ้ย
อุ้ย
ปืนกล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  มันวิ่งไปยิงไปอะผมว่า
อ๋อนี่ไง นี่ไง มันมียิงบอทที่ค่ายทหาร ก่อนหน้านี้
มันมัน
พี่นิดมาพี่นิดมาวิ่งวิ่งตัดมาเลยที่โล่งไม่เป็นไรไม่ต้องกลัวละ
มันเลยไปไกลแล้ว มันไม่ได้จ้องมาทางนี้แล้ว
ใช่ใช่
ใช่เมืองนี้เหรอเอิร์ธพี่ได้ยินออกขวาหน่อยนึงอะ อุ้ยบอทผียังเต็มอยู่เลย
ยังยังไม่ถึงเลย
ผียัง โอ้ นู่นอะไปไกลแล้วอะ ใช่ไหม นู่นอะดังไกลๆนู่นอะแว่วๆนู่นอะเห็นปะ ใช่ไหม นู่นได้ยินฝั่งนู้น
ดูแล้วมันข้ามสะพานแล้ว
ฝั่งนู้นอะ
อืมข้ามสะพานแล้วข้ามสะพานแล้วไปก่อนนู้นละ เออได้ยินละ
มันจะไปค่ายทหารมันยิงมันยิงอยู่ค่ายทหาร
ของผมโล่งว่ะ ได้อยู่
ผมลงก็หัวล้านน่ะสิ
อืม ผมร่วง ยังยังผมยังไม่ร่วง
เนี่ยโกรธแค้นเคืองโกรธอะไรเขาเนี่ย
อ้าวแย่ง airdrop ไง
เรียกเอาดอกใช่ไหม
เออ
ปล้นปล้น airdrop
มาเอา airdrop เลย
นี่
เฮ้ย
ใกล้เลย
หน้าเลยแหละหน้าเลยแหละ ไม่ได้ยิงเราใช่ไหมไม่เฉียวไม่อะไรนะ
ไม่ไม่ไม่เฉียว
เฉียวไหม
ไม่ไม่ไม่ อุ้ย ใกล้ๆเลย
อยู่หน้าอยู่หน้าอยู่หน้า
รอแป๊บไหมหรือว่ายิงเลย
อยู่ค่ายทหารค่ายทหารอย่าอย่าเพิ่งขึ้นไปอย่าเพิ่งขึ้นไป
เฮ้ยเฮ้ย
เออมันอยู่ค่ายทหารนั่นแหละ
เหมือนยิงอ่ะเหมือนโดนยิงเหมือนเขายิงเรา
อืม เหมือนเขายิงเราว่ะ
กระสุนมันเหมือนตกตรงเนี้ยแต่ไม่ใช่อ่ะ
เออแต่ไม่ใช่ เขายิงอะไรวะยิงผีเหรอ
ระวังระวังระวังเดี๋ยวแป๊บระวัง
อยู่ค่ายทหารใช่ปะ
ใช่ใช่
ใช่ใช่ ผมชิดรั้วนะพี่นิดซับหลังผมนะ อ๋อปืนมันเป็นเสียงอย่างนั้น
อืม
อยู่ตึกนี่แหละอยู่ตึกนี่แหละตึกเขียวตึกเขียว
น่าจะอยู่ฝั่งตึกนู้น
น่าจะตึกนะ อุ้ยอุ้ย ตึกนี้เขามีเหรอวะ ดานฟ้าเหรอ
เฮ้ย
มันพูดมันพูดฝรั่งมันพูด
เดี๋ยวพี่โอบซ้ายหน่อยแล้วกัน มองไม่เห็น
ระวังสุดๆเลยนะ
เปิดเพลงด้วย
ปาระเบิดปาระเบิดเป็นระเบิดเสียงมา
เฮ้ย
ไอ้สองคนนั้นไอ้สองคนนั้นผมจำได้มันมีมันมี ตึกผมแน่เลยว่ะ
เสียงใกล้ๆเลยเนี่ย
เออ ตึกเขียวแน่เลย
ตึกเขียวเนี่ย
อ้าวมันอยู่โรงเรียนมันอยู่โรงเรียนฝั่งผม
โอเคโอเค ผมโดดข้ามไปนะ
นี่อีกตัวหนึ่งมีตัวหนึ่งจะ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 ตัวละจะตัวละ
อยู่บนอยู่ข้างล่าง
อยู่ข้างล่างลงนอนอะ ซอมบี้ไล่มันอยู่กลางกลางเลยกลางเลย
ตึกนี้ขึ้นยังตึกเขียวขึ้นยัง
ยังยังพี่เช็คอะ
ยังยังพี่อยู่หน้าทางเข้า เฮ้ยใครยิง
มันอยู่ลงแล้วอ๋ออยู่เต็นท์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  ตรงนี้ตรงนี้ตรงนี้
โอเคโอเค ตัวนี้สองตัววิ่งอยู่แถวนั้น
ใช่ เต็นท์เต็นท์เต็นท์ ไปมาทางผมป่ะ
มีมี
แตกหนึ่งแตกหนึ่งแตกหนึ่ง
อันนี้ใครยิง
สวย ซ้ำได้ซ้ำนะเผื่อมันแค่สลบ
ปืนยก ไม่ไม่ไม่ซ้ำไม่ซ้ำมันเสียงปืนมันดัง
อยู่แถวผมแล้วอยู่แถวผมแล้ว
โอเคโอเคโอเคมันวิ่งมันจะวิ่งมาดูสู้เพื่อนมัน
อ่าเห็นแล้วแล้ว
มูฟก่อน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 
กี่ตัวกี่ตัว
สองตัวสองตัว
เฮ้ย
อันนี้ก็ยิง
ใครยิง
ข้างผมข้างผมข้างผมเอ่อตรงนี้ตรงนี้นี่เดี๋ยวนะเอ่อเดี๋ยวผมมา
นี่อยู่อยู่ตรงนี้ตึกนึงอยู่ตึกตรงนี้ตึกนึง
นี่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 ตรงนี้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 มันมันมันอยู่หลังมันอยู่กำแพงฝั่งพี่ มันอยู่กำแพงฝั่งพี่ผมเห็นมันวิ่งตรงกำแพง
มันมีกระเป๋ามารินด้วย
อ่าฮะระวังระวัง มันอยู่ลงนอนเลยลงนอนเลยลงนอนไม่ใช่เต็นท์อะลงนอนเลยอะ แต่ตรงที่ผม mark มันติดมันเป็นกำแพงไงแต่มันอยู่ตรงนั้นแหละตอนแรกผมเห็นอะ เอาพี่นี้ครบนั่นไว้โอเค
เจอแล้วเจอแล้วเจอมันอยู่บนตึกเลย
ตึกหลังไหนวะ
ตึกหลังนู่นน่ะ
อุ้ยหลายตัวหลายตัวหลายตัว
โอ้ยเจอแล้วเจอแล้วเจอแล้ว หลังคา
โอเค
อันนี้ก็ยิงอ่ะอันนี้ก็ยิง
ไม่ไม่มีมันยิงมั้ง
ระวังตัวเติมนะระวังตัวเติมนะ เล่นเล่นดูรอบๆฟังเสียง
เหมือนยิงอยู่ใกล้ๆพี่เลยวะ
เจอแล้วเจอแล้วบนหลังคา ชุดดำเลย
เก็บได้เก็บถ้าเก็บตัวลงบนหลังคาได้ก็ตัวล่างก็สบาย
มันวิ่งอ่ะดิมันมองไม่ค่อยเห็นมันอ่ะ โอเคโอเคเห็นแล้วเห็นแล้วมันมันมันไม่ค่อยนิ่งเท่าไหร่อ่ะ
ไม่เป็นไร
เห็นตัวเห็นตัวบนหลังคา
โอเคระวังระวังระวัง
ยิงไม่ได้บนหลังคา
พี่นี่ถามมุมอับไว้อย่าให้มันยิงได้
โอเคโอเคเห็นแล้วแล้วแล้ว
รอพี่แป๊บ
แตกหนึ่ง
บนหลังคาเหรอ
สวยสวย พี่นิดดูตัวล่างไว้ดูตัวล่างไว้
เออบนหลังคาแตกแล้วแตกแล้ว
หลังคาแตกใช่ไหม
ระวังตัวล่างระวังตัวล่าง
หลังคาแตกแล้วหลัง
อ่าใช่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 
โอเค เอาเรื่องวะ
ดูรอบๆพี่นิดดูรอบๆหน้าต่างช่อง ช่องหน้าต่างช่องอะไรอ่ะ ว่ามันอยู่แถวนั้นแหละ ไอ้ตรงที่ผมมากันไอ้ล่าสุดอะเห็นตัวหนึ่ง
ลงนอนอะนะ
ใช่มันมีตัวหนึ่งแอบอยู่หลังโรงนอน
อ่าฮะ
แต่ผมปิดโดดเข้าไปไม่ได้โดดเข้าไปมันโผล่มายิงแน่นอน ไม่รู้ว่ามูฟไปไหนนะระวังนะ
อ่า
ผมไปมองรอบๆเดี๋ยวมันจะต้องวิ่งยังไงมันก็ต้องวิ่งออกมามันก็ต้องมูฟออก เพื่อมันตายไปสอง
แล้วเดี๋ยวให้พี่นิด stealth ขึ้นตึกอ่ะ
อ่าเดี๋ยวผมให้เงินให้
ไอ้ตึกที่มันอยู่อ่ะนะพี่นิด
อืม
เออ stealth ขึ้นไปนู้น
อ่าแป๊บ
หึ
แป๊บมองมาทางพี่เนี่ยมันเห็นกำแพงไหม
ไม่เห็นตึกตึกสองอันบังผมอยู่
พี่ได้ยินก๊อบแก๊บก๊อบแก๊บแถวนี้ว่ะ
ทั้งนั้นผมมันไม่มีใครตามผมมาผมแตกนะผมบอกไว้ก่อนเลยนะ เพราะเราไม่รู้จุดมันอะ
ไม่รู้ไม่รู้ไม่รู้มันอยู่ไหนเนี่ยทีเนี้ย
แตกหนึ่งแตกหนึ่ง
โคตรเท่ อุ้ย
สวย
เอาเรื่อง
พี่นิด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 
หืมหืมหืม
ตามพี่นิดแยกแยกเข้าห้องห้องซ้ายนี่ให้หน่อย
โอเค โอเค
ด่วนเลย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  แยกเข้าห้องซ้ายยังเข้ายังเข้ายัง
เข้าแล้ว เข้าแล้ว เข้าแล้ว
เคลียร์ไหม
เคลียร์ เคลียร์
อ่ะออกมาออกมาตามตูดมาเรื่อยๆ บวกแบบสวัสด
นี่ตัวเปล่านะนี่ตัวเปล่านะ
เร็ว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 เจอห้องอีกแล้วเจอห้องอีกแล้วมาดูหน่อย เหมือนเดิมเหมือนเดิมเข้าห้องซ้ายเดี๋ยวผมดูบันไดบน ห้องซ้ายนะ เคลียร์เคลียร์บนเคลียร์
เคลียร์
ยังมีบันไดทางขึ้นอีก
เคลียร์ แค่นี้เคลียร์
อืมพี่นิดตามมา ขึ้นบนเลยขึ้นบนเลยขึ้นบนเลย
โอเค
เคลียร์เคลียร์ข้างบนเคลียร์ พี่นิดบาดเจ็บหนักเอารถมารับพี่นิดหน่อยพี่แป๊ม ด่วนเลย พี่นิดบาดเจ็บหนักมากเลย แต่ข้างบนเคลียร์แล้วข้างบนเคลียร์แล้วขึ้นมาได้เลย
อ่า ที่นี่ที่ไหนเนี่ย อ๋อ นี่เราตายยังวะเนี่ย อ่า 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 ฮะ โอ้นี่เราหลับไปกี่วันวะเนี่ย อ่า แต่คนหายไปไหนกันหมด อ่า อ่า อ้าว โอ้นี่บ้านเรานี่ว่า แสดงว่าเรา ถูกช่วยเหลือ ตอนนั้น ทีมงานพาเรามารักษาตัวที่หมู่บ้าน โอ้กี่วันแล้วเนี่ย อ่า เดี๋ยว หาของใช้ก่อน